อ้อฮะเรามาตามข่าวสารของมอยเซสไคเซโดกันหน่อยนะครับเชลซีต้องเร่งมือแล้วเหมือนว่าไคเซโดใกล้โอเคสัญญาส่วนตัวกับทางสิงห์บลูแล้วด้วย อันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโนรายงานบอกว่าเชลซีตอนนี้กำลังเร่งดำเนินการเพื่อคว้าตัวมอยเซสไคเซโดกองกลางตัวเก่งของไบรตันและมีความคืบหน้ามากขึ้นเรื่อยๆนะครับ เราต้องบอกเลยว่าเชลซีใกล้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับไคเซโดได้เต็มทีแล้ว และคาดว่าจะจ่ายค่าตัวมากกว่า 80 ล้านปอนด์ให้กับไบรตันพิจารณาสำหรับการเซ็นสัญญาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้นะครับ ไคเซโดเนี่ยมีการตกลงปากเปล่ากับผู้จัดการทีมอย่างโรเบโตเดเซบี้แล้วว่าจะสามารถย้ายทีมได้ในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ หากว่าทางไบรตันได้รับข้อเสนอที่น่าพึงพอใจ หลังจากก่อนหน้านี้ปฏิเสธข้อเสนอของอาร์เซนอลเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาครับซึ่งเชื่อว่าตัวเลขสุดท้ายสูงถึง 70 ล้านปอนด์เลยทีเดียว หลังจากนั้นครับไคเซโดก็ต่อสัญญาฉบับใหม่กับไบรตันออกไป ขณะที่ทางไบรตันก็รักษาสัญญาว่าจะพิจารณาข้อเสนอขายเขาในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ ก่อนหน้านี้ครับเพิ่งมีข่าวว่าแมนยูเปลี่ยนเป้าหมายมาหาไคเซโดหลังจากถูกเชลซีปฏิเสธข้อเสนอในการขอซื้อตัวเมสันเมาท์อีกครั้ง ซึ่งเชื่อว่าตัวเลขสูงถึง 55 ล้านปอนด์ทั้งก้อนหลักแล้วก็ส่วนเสริมรวมกันนะครับ ต้องมาตามครับว่าสุดท้ายแล้วจะเป็นยังไงต่อไปสำหรับอนาคตของมอยเซสไคเซโดกับเชลซีเหมือนใกล้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับเขาได้แล้วนะครับโอ้โหต้องมาตามยาวๆครับนักเตะคนนี้ก็เป็นที่หมายตาของหลายสโมสรเลยนะครับ แม็กลิสเตอร์ไปแล้วนะไปลิเวอร์พูลครับส่วนไคเซโดก็น่าจะต้องมองเลยครับว่าตอนนี้จะไปทีมไหนนะใกล้ตกลงสัญญาส่วนตัวกับเชลซีทุกคนเลยครับมีความคิดเห็นยังไงฟอร์มแล้วก็อนาคตก็จัดมาได้ฮะว่าร่นจัดไปกันเลยครับผม